สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นำเสนอดอก Forget-me-not แต่ตอนเด็กเราเรียกดอกเต่านะ เพราะว่าดอกเต่าอ่ะเขาจะโค้งแบบเนี้ย <laughs> คุ้มๆแบบเนี้ยค่ะ เหมือนเต่าเราก็เรียกดอกเต่านะ ลักษณะของดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือที่เขาเริ่มแตกออกมาใหม่ ๆนะคะ ก็เขาจะเป็นตุ่มแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นเนาะ อันนี้สีบานเย็น แต่จะบอกว่ามันคือต้นเดียวกันนะคะ แต่พอแก่เขาจะเป็นสีชมพูสีเนี้ย ก็จะสังเกตดูจากตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง เนี่ยค่ะ เอาตรงนี้เทียบกันเนาะ เนี่ยค่ะ คือลำต้นเดียวกันนะคะ พออันนี้คือเพิ่งออก และอันนี้คือแก่แล้ว เดี๋ยวให้ดูลำต้นนะคะ ลำต้นจะเป็นต้นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ บางคนจะสงสัยว่าทำไมมันมีสองสี เป็นอย่างนี้จริงๆ อันนี้คือเราหักกิ่งเขามาปักนี่นะคะ เพื่อนๆ ก็คือหักกิ่งเขามาปัก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็สวยงามทีนี้ อันนี้เวลาตูมๆเขาก็จะเป็นสีของเขาสีขาวๆขุ่นๆก่อนเริ่มจะออกเป็นชมพูแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะสวยงาม ความสวยงามของเขานี่คงทนมาก อันนี้เหี่ยวมากละอันเนี้ย ก็คือดอกเขาทนนะ ก็ แล้วเขาจะออกดอกเรื่อยๆเนี่ย กิ่งเขาจะแตกกิ่งของเขาออกมาโยออกมาเรื่อยต่อต่อต่อกัน ต้นจริงๆต้นเขาสูงนะ แต่จริงๆเราว่าเขาสูงประมาณ2 เมตรอะประมาณเนี้ย2 ถึง 3 เมตร แล้วเวลาเขาออกดอกเขาจะเป็นพวงเป็นพุ่มรอบก้านเลยค่ะ ก็คือสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ทิปต้นเราเคยถ่ายไว้ของเราจะมีสีม่วงด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังจะหาสีขาวอยู่ค่ะ จะสวยงามมากมองมานะก็คือโอ้โหสดชื่นมาก ตอนเช้าจะมีเสียงนกร้องหน่อยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น Forget-me-not นะคะ สวยงามมากค่ะ ต้นเขาสูงนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะยกให้ดูเนี่ยค่ะ เขาสูงนะ อันนี้ก็คือประมาณเมตรหนึ่งละ แต่น้ำหนักที่เขาแตกออกมาทำให้เขาชูขึ้นสูงมากไม่ได้ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้เพิ่งออก โอ้โห ดอก คือเราเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วอะแล้วมาได้สีแบบนี้ก็ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ ก็เขาจะแตกกอใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ แล้วก็กิ่งไหนที่เขาแก่แบบเนี้ย การเพาะชำไม่ยาก เพื่อนๆก็หัก เดี๋ยวนะคะนี่หักแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปักลงดินลงไป แบบนี้นะคะปักลงไปเลยดินชื้นแต่น้ำอย่าขังนะคะก็จะเหมือนต้นเนี้ยนะเหมือนก้านเนี้ยค่ะเราก็ปักลงไปเหมือนกันเราก็ลองขยายพันธุ์ดูเขาก็คือโอเคแต่เราต้องคอยรดน้ำเขา นะคะไม่ยากเลยค่ะเราจะหักเป็นสองกิ่งก็ได้ ดูใบไหนที่เขาแก่ๆแล้วอะเราก็เด็ดของเขามาปักเพาะชำใหม่เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะเราก็ไปเอาใส่โคนต้นไม้ต้นอื่นก่อนให้เขาแข็งแรงเนี่ยเขาแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคัดออกไปนะคะ ก็ไม่ยากเลย Forget-me-not Forget-me-not นี่จะมีความสวยงามของเขาแต่คนไทยบางพื้นที่ก็จะเรียกว่า อย่าต้นอย่าลืมฉันนะคะ แต่คือสีเนี่ยการขยายพันธุ์เนี่ยอันไหนที่เขาแบบแก่ๆแล้วไม่สวยแล้วเนี่ย หักเลยค่ะเพื่อนๆหักแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ไปดูดินตรงไหนที่เขาชื้นๆเนี้ย ค่ะ เราก็เสียไปอาศัยให้เขาออกรากก่อนแล้วนี่คือการขยายพันธุ์ เราไม่ต้องไปเตรียมดินใส่ถุงก็ได้ไปอาศัยโคนต้นไม้ต้นอื่นเขาก่อน แล้วก็เสียบไปแบบนี้นะคะแค่นี้เองค่ะเพราะต้นนี้ก็เสียบแบบนี้เหมือนกันเนี่ย เห็นไหมคะก้านก็เสียบเหมือนกันแต่ว่าเราต้องคอยรดน้ำให้เขาชุ่มชื้นหน่อยอะไรกบโคนเขาหน่อยอย่าให้เขาร้อน เนี่ยค่ะ เอาเศษ ปุ๋ยอะไรกบโคนเขาหน่อยนะคะ ก็ สวยงามมากๆค่ะ Forget-me-not นะคะ สีชมพูสีชมพูเนี่ยคือสีเขาแก่แล้วนะถ้าสีอ่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าบ้านใครไม่มีอยากได้พันธุ์ก็บอกนะคะ ก็ต้นสมบูรณ์ค่ะดูอันไหนที่เขาไม่สวยอ่ะเราก็จะเด็ดออกมานะคะ สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> สวยอ่ะยิ่งมองยิ่งสวย ค่ะ Forget-me-not นะเพื่อนๆแต่ตอนเด็กๆเราเรียกดอกเต่าจริงๆมันค่อมอ่ะเนี่ยค่ะเราชอบมองว่าตรงเนี้ยเขาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหัว อันนี้ขาขาอันนี้หางแล้วลองดูดิขออนุญาตเด็ดดอกหนึ่งนะคะปกติไม่ค่อยเด็ดดอกไม้เนี่ยเพื่อนๆดูเวลาเขาฟั่มแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะเวลาเขาฟั่มเขาเป็นแบบเนี้ยนะคะ เราก็เลยเรียกดอกเต่าตั้งแต่เด็กละ ค่ะอันนี้หงายเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะดอกเขาจะเป็นตุมๆอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นนะแล้วก็ก้านเปาะง่ายแต่ทนนะคะแต่เราต้องคอยหักแตกกิ่งเขาอยู่เหมือนกันสวยอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็อยู่ในต้นเดียวกันมีสองสีนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ เนี่ยเห็นเทียบกันเห็นไหมคะ ก็ถ้าใครอยากได้พันธุ์นี้ที่บ้านไม่มีก็บอกได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หักแบบนี้อันไหนไม่สวยแล้วว่าแก่แล้วว่าเนี่ยเราก็หักออกมาเลยค่ะ แล้วไปอาศัยปักโคนที่อื่นขยายพันธุ์ก็ได้เนี่ย ใช้มือหักก็ได้ค่ะ เพราะเขาเปาะ เนี่ยค่ะเอาดินตรงนี้มันชื้นเนี่ยเราก็ปักแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยการขยายพันธุ์ไม่ยากเลย ถ้าเราชอบต้นไม้อยู่แล้วเราเดี๋ยวคอยรดน้ำเขาดีๆมันก็ไม่ตายแล้วค่ะ แล้วก็อะไรปิดโคนเขาหน่อยไม่ให้แดดความร้อนเขาถึง ฝ่าเขาจะแตกรากเดี๋ยวถ้าเขาเกิดความร้อนมากๆเขาก็จะตายเอา เนี่ยค่ะ ก็ปักอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ ก็ จะได้ยินเสียงนกร้องหน่อยเนาะเพราะที่บ้านจะปลูกต้นไม้เยอะมาก ปลูกจนเอียดไปหมดเลย <laughs> คือบ้านใครเขาร้อน <laughs> บ้านนี้ไม่ร้อนโอ้โหต้นไม้เยอะมากค่ะ นี่นะคะ สีมีสีเข้มจัดกับสีอ่อนอยู่ในเดียวกัน แล้วการโรยเนี่ยโรยยากมาก แล้วเขาจะเหมือนกับเขาขึ้นทดแทนกันอยู่ตลอดเวลาเพื่อนๆ ดูนี่สิคะเนี่ย เห็นไหมคะ คือพอดอกข้างล่างอ่ะเขาเริ่มเหี่ยวๆเขาก็จะออกของเขามาเนี่ย ดูอันนี้ก็ได้เห็นชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พออันนี้เหี่ยว อันข้างบนก็เตรียมขึ้นเตรียมขึ้น เพราะฉะนั้นนอกจากเนี่ย อันเนี้ยคือเขาเริ่มหมดอายุเขาละจนถึงปลายยอดแล้วเนี่ยเหลืออีกดอกนึง เขาก็จะเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวเราก็เตรียมหักกิ่งแล้วก็ไปเพาะชำเหมือนต้นนี้ ก็คือต้นนี้แข็งแรงมากละ ก็เดี๋ยวเตรียมขยายว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนค่ะ หรือใครอยากได้สีนี้ก็โทรมานะคะ ก็ขาย สัก รวมค่าส่งด้วยก็100นะคะเพื่อนๆต้นเนี้ย ถ้าต้นนี้สมบูรณ์ละไม่ตายหรอก ค่ะ ก็สีสันสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามมาก ค่ะ สวยงาม ก็ปลูกไม่ยากเลย Forget-me-not เนี่ยขึ้นง่ายมากเลย แล้วก็ตายยากมากเลยค่ะ ต้องการน้ำต้องการดินชื้นๆ แสงแดดแรงจัดไปเลยค่ะ เขายิ่งชอบ เขาชอบแสงนะคะ ค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้แดดแรงได้เลยค่ะ ชอบตรงที่เขามีสองสีในต้นเดียวกันเนี่ย ชอบมากเวลามองมาแล้วสวยงามมากเลยเพื่อน ก็คล้ายๆดอกกล้วยไม้อะนะ ดอกกล้วยไม้สีม่วงอะ สีชมพูดิ สีบานเย็นขอโทษที นะคะ ก็สวยนะคะ ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆ เป็นพุ่มอ่ะ เวลาใครขับรถมองมาเป็นพุ่มสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายใกล้ๆสวยงามมาก ค่ะ forget-me-not นะ ใครไม่มีสีนี้อยากได้ก็ติดต่อมานะคะ ค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ